ขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับผม xaomsakarin คนเดิมครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงทางด้านของอัปเดตใหม่ทางด้านเจ้านารุคามินั่นเองนะครับผมซึ่งทางด้านของซูชิวารัสหรืออเล็กของเรานั้นได้ทำการปล่อย spoil มาอีกแล้ว ซึ่งเป็น spoil ที่ 2 ที่ซูชิวารัสได้ปล่อยออกมานั่นเองครับผมนะก็เป็น spoil ที่เพิ่งปล่อยมาในวันที่ 1 กรกฎาคมเมื่อตอนเวลา 16:23 น.นะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของตัว อัปเดตเจ้า rework นารุคามินะครับผมนะก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูทั้ง spoil ใหม่และ spoil เก่าที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมนะก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมก็ฝากที่จะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับผมนะแล้วก็ไปเริ่มต้นคลิปวิดีโอแล้วผมไปเริ่มต้นกันเลยครับ โอเคครับผมมาแล้วก็เข้ามาทาง Discord ของโรกูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราจะต้องมา พูดกันก่อนว่าทางด้านของอัปเดตตัวแรกนั้นที่เขาได้ spoil ออกมาจะอยู่ในช่องแชทของทางด้านของ Staff Announcement นะครับผมก็คืออารมณ์ประมาณแบบเหมือนเขาเป็นช่องแชทสำหรับประกาศของ Staff นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาดูกันเลยนะว่ามันมีอะไรกันบ้างครับผมสำหรับในอัปเดตของตัวนารุกามิ spoil นะครับผมนะก็เริ่มแรกเลยนะครับผมนะก็ซูชิวารัสเขาได้พบกับปัญหาทางด้านของเหมือนกับทางด้านของสีดำอ่ะคือแบบเขาไปเซตค่าผิดมั้งสีดำเลยมันเป็นสว่างอย่างนี้นะครับผมแต่เขาได้ถือทางด้านของตัวอาวุธนารุคามิไว้อยู่นะครับผมนะมันก็เปรียบเสมือนการ spoil แบบหนึ่งได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัว spoil แรกนะครับผมนะก็และอีก spoil หนึ่งจะเป็น spoil ที่2นะครับผมนะก็จะอยู่ในช่องของ announcement นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันตั้งแต่ตรงนี้อันแรกเลยอันนี้จะเป็นตอนช่วง 10 โมงนะครับผมนะเขาก็ได้ปล่อยรูปนี้มาเป็นเหมือนเป็นรูปมีมสักอย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะครับผมนะอยากอารมณ์ประมาณแบบอันนี้เห็นเขาถือนารุคามิไหมอันนี้เป็นนารุคามิที่ถูก rework แล้วนะครับผมนะทุกท่านก็ลองดูดิเห็นไหมมันจะเป็นรูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะโอเคแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมต่ออันนี้จะเป็นช่วงของ 4:23 นะครับที่ซูชิวารัสได้ทำการปล่อยตัว spoil อัปเดตมาอีก1อันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัว rework นารุคามิที่เป็นเปลี่ยนโหมดครับผมนะซึ่งอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดระหว่างโหมด1กับโหมด2นะครับผมนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับผม นี่ฮะเห็นไหมทุกท่านลองดู เปลี่ยนสับเป็นโหมด1อันนี้จะเป็นโหมด1นะทุกท่านอันนี้จะเป็นโหมด2นี่ โหดูเอาเห็นไหมตรงหางข้างหลังนะเห็นป่ะทุกท่านไอ้ตรงที่จับอะด้ามจับอะมันจะเปลี่ยนด้วยเห็นป่ะเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนโหมดอันนี้จะเป็นโหมด2นะทุกท่านลองดูดิเนี่ยด้ามจับมันจะเปลี่ยนด้วยเห็นป่ะเวลาเราเปลี่ยนโหมดอะเราลองดูดีเห็นไหมเนี่ยพอเปลี่ยนกับโหมด1ปุ๊บที่ด้ามจับถูกกลับไปเป็นอันเดียวนะแต่พอเรากดทางด้านของตัวโหมด2ปุ๊บมันทำให้ตัวด้ามจับเนี่ยเปลี่ยนเป็น4อันนะฮะทุกท่านดูดินี่เห็นไหม ถือว่าแจ่มมากนะผมนะทางด้านของตัวnarukami rework นะครับผมตรงนี้นะครับนะโอเคเรายังมีอีกหนึ่งอันครับผมที่เรายังไม่ได้ดูจะเป็นของอันนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็น teaser นะที่เขาได้ปล่อยออกมาครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะฮะดูนะฮะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะดู นี่ครับผมรูปร่างจะเป็นประมาณนี้เนาะเวลาเราเปลี่ยนโหมดนะครับนะ โอเคครับผมนะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆครับผมสำหรับทางด้านของตัว นารุคามิที่ spoil ออกมาของซูชิอลัสนั่นเองนะครับผมนะก็ก่อนที่ทุกคนจะจบคลิปวิดีโอนะครับผมก็ฝากที่จะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับผมนะเพื่อจะได้ เป็นกำลังใจให้กับคนทำวิดีโอนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อผมทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย